สวัสดีครับช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วครับนี่ครับฝนตกมาที่ใดเป็นตลอดนะครับนี่ผู้ใดขี่รถ ก็ระวังด้วยครับนี่ถนนลื่นนะครับ ทาง เป็นตมนะครับเละตุ้มเป๊ะครับไม่ต้องห่วงครับนี่ครับ โอ้ รถไงแห่งเรียนดูบัดนี้ครับแห่งลุบบัดนี้ งบก็รองบมาอยู่เด้อครับ ว่าสิเฮ็ดให้สุดละ ต้องแล่นนำร่องรถใหญ่นะครับต้องแล่นได้แล่นข้างบนบ่ได้มื่นหัวเสียบลุยๆเลยครับ ดำหน้าได้เลยครับนี่ถนนเส้นนี้บ่ต้องห่วงครับมีกาเอามาเสียบรถ โอ้มาฮอดหม้องนี้แฮงหนักครับนี่ครับ โอ้โน โอ้โอ้ นี่ครับโอ้มาเบิ่งครับหม้องดีบัดนี้ ฮอดทางดีแล้ว ทางดีก็ เทมาได้เท่าใดวะ จักเมตรบ่ครับ180เมตรเด้อครับ นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะตอนนี้กำลังออกไปทำงาน บรรยากาศก็ดีดีหรอกครับสองมือว่านนี่ครับมือนี่ มือก้อนนี้กันนะครับบ่แดดแดดบ่แห้งแดดบ่มีเลย โอ้โหมาฮอดนี่แห้งหนักจักหน่อยครับหม้องนี้มื่นนะครับเป็นขี้ตมนะครับดินเหนียวครับเนี่ยมื่น หม้องนี้ ได้ปลาบืนก็อยู่เลาะนี้แหล้วครับ เที่ยก็ได้คันฝนตกแห้งนี่มาชอบแล้วครับปลาเข็งแม่ซ้ำฝ่ามือ นี่ตัวไข่ครับ นี่ ชมถนนหนทางไปนำกันครับ ผมนะครับนี่ มาฮอดหม้องนี้ครับจุดหนึ่งครับ เละตุ้มเป๊ะครับโอ้ วันทะเลครับทะเลตมโอ้ ครับ ครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับผมพาไปเบิ่งบรรยากาศพู้นนะ พาขัวเฮานะครับบ่ได้ลงไปโดนแล้วบ่ได้ถ่ายโดนแล้วครับ เที่ยฝนตกก็สิมีคนมาตึกปลาตึกแหนะครับเนาะ ตอนนี้เขาในบ้านแล้วผมก็ดีสต็อปไว้ก่อนนะครับ นี่ครับมาฮอดบรรยากาศ ท่าขัวเลยครับนี่ เอาน้ำคือไหลย้อน นี่ครับบรรยากาศดีดีครับแห่งว่ามีคนมาตกปลาแล้วครับ นี่ครับคน น้ำก็บ่ใสปานใดเนาะครับเนาะนี่ตอนนี้ โอ้ทางบนก็เป็นบ้านภูทองบ้านหยังพุ่นนะครับข้ามห้วยข้ามหยังไป นี่ครับตรงนี้ก็เป็น เขาเรียกว่า ท่าขัวกันแล้วครับนี่ นี่ครับ โอ้ บรรยากาศดีครับ บ่มีผักปอดเด้อครับ หม่องพุ้น งาม คนก็บ่หาปลานะครับ ช่วงนี้เนาะ เอาครับ คลิปนี้ผมไปก่อนครับ เดี๋ยวไปทำงานมาฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ